การฝึกตายก่อนตาย ทำไมเราจึงต้องฝึก ตายก่อนตาย เพราะทุกคนที่เกิดมาแล้วไม่มีใครเลยที่ไม่ตายครับ ดังนั้น เมื่อทุกคนต้องตาย หนทางแห่งการไปเกิดในภพใหม่มีอยู่เพียงสองทางก็คือ ไปทุคติและไปสุคติ และพระพุทธองค์ก็ตรัสไว้ว่า มนุษย์เมื่อตายจากมนุษย์แล้วไปเกิดในทุคติอบายภูมิ มากถึง 99.9999% ส่วนที่ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือไปเป็นเทวดามีเพียง 0.0001% เท่านั้น หรือประมาณ1ในล้าน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะว่าคนส่วนใหญ่ เวลาใกล้ตายมักจะกลัวตาย จิต หวาดระแวง หรือว่ามีความห่วงใยกังวลกับทรัพย์สมบัติครอบครัวต่างๆ เมื่อตายแล้วจึงไปเกิดไม่ดีเป็นส่วนมาก โอกาสที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาได้ นอกจากต้องทำกุศลต่างๆเป็นอาจินกรรมแล้ว เวลาใกล้ตายยังจะต้องรักษาจิต ให้เกิดมหากุศล จึงจะมีโอกาสได้เกิดในสุคติภูมิ ด้วยเหตุผลนี้ จากประสบการณ์ที่เห็นมา คนร้อยละ 99.999 นั่นแหละ เวลาใกล้ตาย ไม่สามารถจะมีสติสัมปชัญญะอยู่กับกุศลที่ตนทำได้ มักจะห่วงครอบครัว ห่วงทรัพย์สมบัติต่างๆของตน เมื่อตายแล้วจึงไปเกิดในอบายภูมิ เกือบทั้งหมด ดังนั้นจึงนำเรื่อง การฝึกตายก่อนตายมาเสนอในที่นี้ วิธีฝึกตายก่อนตาย มีขั้นตอนอยู่เพียงสองขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้ตัดความห่วงใยกังวลทุกอย่างในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว พ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาลูกเต้าหลานเหลนหรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงทั้งหลาย เพราะขณะที่จิตเรา มีความกังวลห่วงใยนั้นจิตเราเป็นอกุศลจิต เมื่อใกล้ตายจิตเศร้าหมองย่อมมีทุคติเป็นที่หวัง ดังนั้นเมื่อเราตัดความห่วงใยกังวลต่างๆโดยคิดว่า ไม่ว่าทรัพย์สินเงินทองครอบครัว ญาติพี่น้องหรือสัตว์เลี้ยงทั้งหลายไม่อาจจะติดตามตัวเราไปได้ในอนาคต เราก็จะหมดความห่วงใยกังวลในสิ่งเหล่านี้ จากนั้นข้อที่สอง เราจะต้องน้อมนึกถึงกุศลต่างๆที่เราเคยทำมาแล้ว ข้อนี้ก็สำคัญนะครับบางคน ไม่ค่อยได้มีโอกาสทำกุศลเลย ดังนั้นหลังจากฟังคลิปนี้แล้วหาเวลาทำกุศลให้มากๆเข้านะครับโดยเฉพาะในเรื่องของบุญกิริยาวัตถุ10การให้ทานการรักษาศีล การเจริญภาวนา ความอ่อนน้อมถ่อมตนความขวนขวายช่วยเหลือในกิจที่ดีที่ชอบ ทำบุญแล้วหมั่นอุทิศบุญกุศล ให้แก่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเพื่อแผ่บุญกุศลให้แก่ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ รู้จักอนุโมทนาชื่นชมในการทำความดีของผู้อื่น หมั่นฟังธรรมนะครับโดยเฉพาะเรื่องของพระอภิธรรมนี้ เป็นเหตุผลแห่งปัญญาด้วยกันทั้งสิ้น แล้วก็ การแสดงธรรมนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่ เป็นอาจารย์สอนธรรมะ ธรรมะใดที่เราพอรู้เข้าใจแล้วเราก็สามารถจะถ่ายทอดให้คนอื่นได้รู้ตามที่เรารู้เพียงบางส่วนก็ถือว่าเป็นการแสดงธรรมแล้ว แล้วก็ข้อสุดท้ายการมีสัมมาทิฏฐิความเห็นตรงเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ดังนั้นไม่ว่ากุศลใดๆที่เราทำแล้วเช่นการ ใส่บาตรในตอนเช้าการทอดผ้าป่าทอดกฐิน ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นหรือความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีทดแทนคุณท่าน เหล่านี้แหละจะเป็นกุศลที่ เราสามารถน้อมนำมา นึกคิดอยู่บ่อยๆเพื่อให้จิตเราเสพคุ้น มีคนกล่าวไว้ว่าเมื่อทำกุศลแล้วเราทำแล้วก็แล้วกันไปไม่เห็นจำเป็นต้องนึกถึงกุศลนั้นอีกเลยซึ่ง เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่าการนึกถึงกุศลบ่อยๆทำให้จิตเรา มีความคุ้นเคยกับกุศลที่ทำแล้ว ทุกครั้งที่เรานึกถึงกุศลที่เราทำแล้วเหมือนกับเราได้ทำกุศลนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก นะครับ เอาละนะครับเมื่อเราปล่อยวางทุกอย่างในโลกได้แล้วเราก็มาน้อมนึกถึงกุศลที่ เราไปทำมาแล้วมีความปลื้มปิติ โสมนัสในกุศลนั้น นึก ให้เกิดเรื่องราวต่อเนื่องสัก 2-3 นาทีนะครับเมื่อ นึกถึงกุศลต่อเนื่อง 2-3 นาทีจบ ก็ถือว่าเราจบการฝึก1ครั้ง ดังนั้น ทุกครั้งที่เรามีเวลาว่างแทนที่เราจะใช้เวลา ปล่อยผ่านไปให้เปล่าประโยชน์เราก็เอาเวลาว่างนั่นแหละมานั่งนึกเตรียมตัวสมมุติว่าถ้าชีวิตเรา จะต้องตายในอีก 3-4 นาทีข้างหน้านี้เราจะทำอะไร ก็เหมือนเดิมนะครับขั้นแรกคือ ปล่อยวางทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไร เป็นของเราที่จะติดตามเราไปได้ จากนั้นก็น้อมนึกถึงกุศลอาจจะเป็นกุศลอื่นๆที่เราทำแล้วหลายหลากนะครับ เมื่อเราคิดถึงกุศลเช่นนี้บ่อยๆจิตเราก็ จะเกิดกุศลจิตต่อเนื่องเป็นเวลานานนะครับแล้วก็ เมื่อเราฝึกบ่อยๆจบอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าฝึกผ่านการฝึกครั้งที่สอง มีเวลาก็ฝึกอย่างนี้อีกบ่อยๆ พอเราฝึกบ่อยๆเราจะเกิดความชำนาญ ในการที่จะปล่อยวางสิ่งต่างๆในโลกและนึกถึงกุศลที่เราทำไว้ได้อย่างคล่องแคล่วชำนาญเพราะเราฝึกไว้มาก พอถึงเวลาที่ความตายเข้ามาหาเราจริงๆเราจะสามารถ ปล่อยวางทุกอย่างและน้อมนึกถึงกุศลที่เราฝึกมาแล้วอย่างดีนั่นแหละ เมื่อเราใกล้ตายจิตเราผ่องใสอยู่กับกุศล เมื่อตายแล้วย่อมมีสุขคติเป็นที่หวังนะครับดังนั้นกุศลทั้งหลายนี้แหละ จึงเป็นที่พึ่งของเราโดยแท้จริงตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถตนนั่นแหละคือที่พึ่งแห่งตนหมายถึง กุศลที่เราทำไว้ทั้งหลายนั่นแหละจะเป็นที่พึ่งของเราโดยแท้จริงเพราะสามารถ ติดตามเป็นอริยทรัพย์ ตามเราไปได้ในอนาคตชาติแน่นอนครับ ก็ขอจบ เรื่องราวเกี่ยวกับการฝึกตายก่อนตายไว้เพียงแค่นี้ขอให้ทุกท่าน ได้มีโอกาสนำไปใช้ประพฤติปฏิบัติเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับสาธุ